สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ INTHAIBLOG รีวิวหนังสือคลาสสิกที่ชื่อว่า Think and Grow Rich Every Day นะคะ เป็นหนังสือที่ว่าคิดแล้วรวยข้อคิดประจำวัน สามร้อยหกสิบห้า วันสู่ความสำเร็จของคุณนโปเลียน ฮิลล์ ปกติเนี่ยมันจะมีแต่ Think and Grow Rich เฉยๆใช่ไหมคะ แต่ว่าเล่มนี้จะเป็นลักษณะว่า Every Day คือของทุกวันนะคะ จะมีทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วันนะคะ แต่วันนี้เราจะเอามารีวิวเฉยๆเนาะ เรียบเรียงโดยคุณโจเอล โฟติโนส และคุณออกัสโกนะคะ แปลคุณนรา สุภักโรจน์ จัดพิมพ์โดยบริษัท Post Publishing จำกัดมหาชน จัดจำหน่ายโดยบริษัท ซี Education มหาชนนะคะ จำนวน สองร้อยหกสิบสาม หน้า ราคา สองร้อยสามสิบ บาท หนังสือเล่มนี้ย่อมาจากหนังสืออีกสองเล่มของคุณนโปเลียน ฮิลล์นะคะ เล่มแรกที่เขาเอามาก็คือว่า Think and Grow Rich นะคะ แล้วก็เล่มที่สอง The Law of Success นะคะ คุณนโปเลียน ฮิลล์รวบรวมข้อมูลที่ได้สัมภาษณ์นักอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดจำนวนหนึ่ง เกี่ยวกับหลักความสำเร็จ ซึ่งเขาใช้เวลาถึงทั้งหมด ยี่สิบ ปีด้วยกันนะคะ วันนี้ก็จะมาขมวดย่อๆให้เพื่อนๆกันนะคะ สิ่งที่สำคัญมากเลยอันนี้ต้องตั้งใจฟังนะ มันจะมี หก ขั้นตอนการเปลี่ยนคำว่าแค่อยากรวยนะคะ เป็นความจริงให้ได้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่ง กำหนดจำนวนเงินที่แน่นอนนะคะ เช่น ฉันต้องมีรายได้อยู่ที่แสนบาทต่อเดือนนะคะ สอง ตัดสินใจแน่ว่าชัดเจนว่าฉันต้องตั้งใจทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกกับเงินจำนวนนี้มา ฉันจะทำอะไรดีนะคะ สาม กำหนดวันที่แน่นอนที่คุณจะได้มัน สี่ วางแผนอย่างชัดเจนลงมือทำทันทีด้วยนะคะ ห้า เขียนจำนวนเงินที่ต้องการระยะเวลา สิ่งที่เราจะเอาเข้าแลก แล้วก็แผนการมันมีอะไรบ้างออกมาอย่างละเอียดเลยนะคะ หก อ่านสิ่งที่เขียนออกมาดังๆทุกวันวันละสองครั้งก่อนนอน และ และทั้งตอนที่คุณตื่นตื่นนอนนะคะ รวมถึงก่อน ก่อนที่คุณจะเข้านอนนะคะ นึกเป็นภาพ คุณต้องรู้สึกถึงมัน และเชื่อว่าเราจะเป็นเจ้าของเงินก้อนนี้ได้แล้วนะคะ ทีนี้จะเป็นคำพูดที่เพื่อนๆสามารถแอพพลายเอาไปใช้กับตัวเองได้นะคะ เขาบอกไว้ว่าให้ลองบอกกับตัวเองนะคะ เขียนไว้ว่าระหว่างวันนี้จนถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ข้าพเจ้ามีเงินทั้งหมด หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เงินจำนวนนี้ทยอยเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เพื่อแลกกับเงินก้อนนี้ข้าพเจ้าจะมอบการบริการที่มีประสิทธิภาพทั้งเชิงปริมาณและคุณภาพอย่างสุดความสามารถที่ข้าพเจ้าจะทำให้ได้ในฐานะนักอ่านมืออาชีพ INTHAIBLOG ฉันเชื่อว่าฉันจะได้เงินก้อนนี้มาแน่นอนฉันมีศรัทธาที่มั่นคง และเห็นเงินก้อนนี้มาอยู่ต่อหน้าแล้ว มือของข้าพเจ้ากำลังจับมันอยู่ และตอนนี้มันกำลังรอมาเป็นของฉัน หลังจากนั้นนะคะหนังสือก็จะกล่าวถึง สามร้อยหกสิบห้า วันกับแนวคิด ดีๆนะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปหาอ่านเติมได้นะคะ แต่ว่าหลักๆแล้วเราว่าหลังจากที่เราอ่านเมื่อสักครู่มาให้เพื่อนๆลอง รีกลับไปก็ได้ค่ะ แล้วก็เขียนออกมานะคะ เพื่อจะได้บอกกับตัวเองว่าจริงๆเราต้องการอะไรนะคะ แล้วก็บอกกับจิตใต้สำนึกด้วยว่าเราควรจะทำอะไรยังไงนะคะ มาเริ่มกันที่ย่ออันที่หนึ่งนะคะ ปรารถนา ไฮไลท์คือว่าจงหมกมุ่นที่จะร่ำรวย วางแผนกำหนดการอย่างชัดเจนแล้วก็ลงมือทำนะคะ มีความปรารถนาที่ลุกโพลงที่จะชนะ มีความสำเร็จจะมายังผู้ที่มีสำนึกตื่นตัวกับความสำเร็จนะคะ เราจะได้สิ่งนั้นต่อเมื่อเราเชื่อว่าเราสามารถได้มันมา คือสภาวะจิตเราต้องเชื่อมันค่ะ จงมีความกล้าหาญ จุดหักเหในชีวิต ของเราบางคนนะคะ มันอาจจะนำพามาซึ่งอีกตัวตนหนึ่งของเราเอง เราคือบุคคลที่ยิ่งใหญ่นะคะ มันไม่ใช่แค่เราเป็นคนที่ล้มเหลวหรือนอกคอกอะไรนะคะ เราคือบุคคลที่ยิ่งใหญ่จำไว้ สอง คำว่าศรัทธานะคะ อารมณ์ที่ทรงพลังที่สุดเชิงบวกมีสามอารมณ์ด้วยกันนั่นคือนะคะ อันแรกคือคำว่าศรัทธา สอง ความรักนะคะ สาม อารมณ์ทางเพศ คำว่าศรัทธาคือสภาวะทางจิตสามารถเกิดได้จากการเสนอแนะตัวเองได้ เราจะเชื่อสิ่งใดก็ตามที่ย้ำกับตัวเองอยู่เสมอนะคะ จุดอ่อนที่น่ากลัวที่สุดก็คือการที่เราขาดความมั่นใจในตัวเอง ความกลัวเราสามารถเป็นความกล้าได้นะคะ โดยวิธีการที่ เสนอแนะตัวเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่ที่เขาลองได้อ่านอ่านขอใครนะ เอ่อ บท บทที่เราเขียนออกมานะคะ เราก็อาจจะเขียนในสไตล์เราเอง แล้วก็บอกกับตัวเองอยู่ย้ำย้ำย้ำไปยังจิตใต้สำนึกนะคะ ก็คือความกลัวสามารถเป็นความกล้าได้โดยวิธีการเสนอแนะตัวเองนั่นเอง ศรัทธาคือยาถอนพิษของความล้มเหลว ความยากจนหรือความร่ำรวยล้วนเป็นผลมาจากความคิดทั้งนั้นค่ะ ฉะนั้นความคิดเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ก็ต้องลองเลือกวิเคราะห์ดีๆว่าเราควรจะคิดอะไรให้กับชีวิตตัวของเราเองนะคะ หัวข้อที่สามคือการเสนอแนะตนเอง จดจ่อกับสิ่งที่เราต้องการนะคะ จนมันลุกโชนเป็นไฟที่ร้อนแรง ยกตัวอย่างเช่น ลองเพ่งสมาธิหรือว่าความสนใจไปยังที่เงินที่เราต้องการนะคะ เห็นเป็นภาพได้เลยในทุกๆวันนะคะ คุณอีเมอร์สันเคยกล่าวไว้ว่าไม่มีสิ่งใดสามารถนำสันติสุขมาสู่เราได้นอกจากตัวเราเอง หัวข้อที่สี่นะคะ ความรู้เฉพาะทาง ความรู้มันจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ อันแรกคือความรู้ทั่วไปและอันที่สองคือความรู้เฉพาะทาง ความรู้เฉพาะทางไหนที่เราต้องการ จุดประสงค์มันคืออะไรนะ อะไรเงี้ย เราก็ต้องดูว่าอะไรที่เราอยากจะไปเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ มันต้อง ต้องใช้อะไรบ้าง เราอาจจะไปสอหาตาม YouTube Google หรือว่าเพื่อน หรือว่าคนรู้จักต่างๆ อันนี้ก็คือเราสามารถหามาเติมได้นะคะ ผู้ประสบความสำเร็จเขามักจะไม่เคยหยุดเรียนรู้นะคะเพื่อนๆ หัวข้อที่ห้าคือจินตนาการ จินตนาการเชิงสร้างสรรค์ทำงานโดยอัตโนมัตินะคะ ทำงานต่อเมื่อจิตสำนึกสั่นด้วยอัตราความเร็วที่สูงมาก ยกตัวอย่างเช่น เกิดการกระตุ้นทางด้านอารมณ์ของความอยากที่แรงกล้านะคะ หัวข้อที่หกคือการวางแผน หากแผนที่เราตั้งไว้มันล้มเหลว มันก็คือแค่แพ้ชั่วคราวนั่นเอง เราสามารถลุกขึ้นมาคิดแผนใหม่ๆได้นะคะ อย่าไปจมปากแต่กับความล้มเหลวแค่ชั่วคราวเนาะ จงฝ่าฟันอุปสรรคทั้งหลายเพื่อให้ถึงจุดจุดจุดนั้นตามแผนของเรานะคะ ก็ไปต่อนั่นเอง เจ็ด การตัดสินใจ อย่าให้ความเห็นคนอื่นมีอิทธิพลเหนือความต้องการของตัวเราเอง แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรา เราต้องลงมือทำด้วยเมื่อเราตัดสินใจแล้วนะคะ ข้อที่แปดคือไม่ยอมแพ้ ตัวอย่าง สิบหก ความอ่อนแอที่คุณจะต้องเอาชนะนะคะ อันแรกคือ ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร สอง ก็คือการผัดวันประกันพรุ่งนะคะ หรือว่ามัวแต่แก้ตัวนั่นเอง สาม ไม่หาความรู้เพิ่มเติม หรือความรู้เฉพาะทาง ไม่เอา ไม่หาอะไรมาเพิ่มเติมเลยนะคะ สี่ ลังเลไม่กล้าตัดสินใจ ห้า มัวแต่แก้ตัวไม่สร้างแผนการแก้ปัญหาอะไรเลยนะคะ หก ปลาบปลื้มกับตัวเองมากเกินไป เจ็ด ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ รอบข้างนะคะ แปด โทษแต่คนอื่น โยนความผิดให้คนอื่น เก้า ความปรารถนาที่อ่อนแอ ขาดแรงกระตุ้นในการลงมือทำ ข้อที่สิบแพ้ง่ายเกินไปนะคะ ยอมแพ้ง่ายไป สิบเอ็ด ขาดการวางแผนที่ดีและก็เขียนแผน มันออกมาเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ สิบสอง ไม่ทำตามแผนหรือโอกาสมามองไม่เห็นเลยนะคะ สิบสาม ไม่มุ่งมั่นตั้งใจ สิบสี่ ยอมรับความยากจน ยอมแพ้ที่จะร่ำรวยง่ายเกินไป สิบห้า เอาแต่ ได้นะคะ ไม่รู้จักให้คนอื่นบ้าง สิบหก กลัวการถูกวิพากษ์วิจารณ์ก็ทำให้เขาไม่ยอมลงมือทำอะไรนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้อง อ่า อะไรนะ พึงระวังเนาะ ต่อไปเป็นเทคนิคสี่ข้อเพื่อเป็นคนที่มีนิสัยไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ และอันแรกก็คือตั้งเป้าหมายอย่างแน่นอนว่าเราต้องมีความปรารถนาที่แรงกล้านะคะ สอง คือมีแผนการที่แน่นอนลงมือทำอย่างต่อเนื่อง สาม ปิดลับสิ่งลบๆหรืออิทธิพลทางลบรอบข้างนะคะ สี่ หาผู้ที่สนับสนุนเราไม่ว่าจะเป็นทางด้านกำลังใจหรือ แรงสนับสนุนต่างๆนะคะ เพื่อให้เราบรรลุตามแผนการนั้นๆนะคะ จงลงมือทำเต็มที่มีเป้าหมายที่แน่นอนยืนหยัดแล้วก็หมกมุ่นที่จะไปพิชิตเป้าหมายนั้นๆนะคะ หัวข้อที่เก้าคือกลุ่ม Mastermind นะคะ เป็นกลุ่มสมาชิกที่มารวมตัวกันนะคะ โดยเลือกเป็นอย่างเหมาะสมคิดคล้ายๆกันนะคะ โดยมากเราจะมีสองแบบด้วยกันคือหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่รวมทางด้านเศรษฐกิจกับสองคือกลุ่มที่รวมทางด้านเกี่ยวกับจิตนะคะ เลือกกลุ่มที่เขาพัฒนาเราให้เราดีขึ้นนะคะ มนุษย์นะคะจะเรียนแบบ อ่า จะมนุษย์เราจะเรียนแบบกันนะคะ มาจาก อุปนิสัยความคิดของคนที่เราคบหาอยู่ด้วยค่ะ ข้อที่สิบนะคะ ความลึกลับของการแปลสภาพอารมณ์ทางเพศ จิตมนุษย์เราจะตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นทำให้เกิดคลื่นที่สั่นในอัตราที่สูงขึ้นอาทิเช่น ความกระตือรือร้นหรือจินตนาการสร้างสรรค์ แรงกระตุ้นที่จิตตอบสนองมากที่สุดก็คือ หนึ่ง ความปรารถนาในการแสดงออกทางเพศ สอง ความรัก สาม เกียรติยศอำนาจเงินตรา สี่ ดนตรี ห้า มิตรภาพ หก กลุ่ม mastermind เจ็ด ความรู้สึกทุกข์ทรมานร่วมกัน แปด การเสนอแนะตนเอง เก้า ความกลัว สิบ ยาเสพติดเหล้านะคะ ไม่มีทางใดไปสู่ความเป็นอัจฉริยะได้นอกจากความพยายามของตัวเราเองกันนะคะ แล้วก็ต่อมาด้วย หัวข้อที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง จิตใต้สำนึกและสมองของเรานะคะ จิตใต้สำนึกทำงานไม่หยุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็จิตใต้สำนึกก็คือห่วงโซ่ที่เชื่อมระหว่างปัญญาที่มีขอบเขตจำกัดนะคะ กับปัญญาที่ไร้ขอบเขตจำกัด จิตใต้สำนึกเป็นตัวกลางที่จะส่งคำร้องขอไปยังแหล่งที่บันดาลสิ่งที่เราต้องการนั้นๆมาให้เราให้เป็นจริงให้ได้นะคะ เจ็ด อารมณ์ความรู้สึกสำคัญเชิงบวกด้วยกันคืออันดับแรกนะคะ ความปรารถนา สอง คือความศรัทธา สาม ความรัก สี่ เพศ ห้า ความกระตือรือร้น หก ความเพ้อฝันนะคะ เจ็ด แล้วก็ความหวังนะคะ เป็น เจ็ด อารมณ์ความรู้สึกสำคัญเชิงบวก ตรงกันข้าม เจ็ด อารมณ์ความรู้สึกเชิงลบที่เราควรหลีกเลี่ยงนะคะ อันแรกคืออาการอิจฉา สอง ความเกลียด สาม ความแค้น สี่ ความโลภ ห้า ความงมงาย แล้วก็ หก ความโกรธนะคะ อันนี้เราควรหลีกเลี่ยงนะ เวลาเรารู้สึกสิ่งเหล่านี้ หก ข้อเราก็ต้องวางมันลงเนาะ แล้วก็เวลาเชื่อก็จงเชื่ออย่างสุดใจนะคะ อย่าได้สงสัยเพราะมันจะทำให้เราเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์นะคะ แล้วก็มาหัวข้อสุดท้ายนะคะ หัวข้อที่ สิบสาม สัมผัสที่ หก และวิธีการเอาชนะผีร้ายแห่งความกลัวทั้งหมด สัมผัสที่ หก คือส่วนของจิตใต้สำนึกนะคะ จินตนาการเชิงสร้างสรรค์หรือว่าเครื่องรับสัญญาณนั่นเอง ความกลัวหกประการนะคะ อันแรกคือเรากลัวยากจนอยู่ไหม สอง คือกลัวถูกวิพากษ์วิจารณ์อยู่ไหม สาม กลัวเจ็บไข้อยู่ไหม สี่ กลัวการสูญเสียบุคคลที่เป็นที่รักอยู่ไหม ห้า กลัวการแก่ไหม หก กลัวความตายไหม อย่าลืมนะคะ พวกเหล่านี้ก็คือผีร้ายแห่งความกลัวทั้งหมด เราต้องระวังความคิดของตัวเราเองจริงๆ อย่าลืมนะทุกคนน่ะ จากที่รีวิวมาทั้งหมดเนาะ ทุกคนน่ะมีเวลาที่จำกัดนะคะ บางทีเราก็ควรที่จะเลิกแก้ตัวแล้วก็ลงมือทำเพื่อเป้าหมายในสิ่งที่คู่ควรกับเรากันได้แล้วนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ INTHAIBLOG รีวิวหนังสือหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียดีๆ สั้นๆ ง่ายๆ เข้าใจง่ายสำหรับวันนี้กันบ้างนะคะ สิ่งที่เราชอบกับหนังสือเล่มนี้คือหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่คลาสสิกนะคะ มันมีแนวคิดดีๆ หลากหลายดีๆ ที่เราได้เอามาใช้ได้นะคะ แล้วก็สิ่งที่จะเอานำไปใช้นะคะ ก็คือมองว่าทัศนคติเชิงบวกหรือว่าจิตใต้สำนึกเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญ เวลาที่เราคุยกับตัวเองหรือบอกตัวเองอยู่เรื่อยๆนะคะ มันสามารถปรับเปลี่ยนทัศนคติเราได้นะคะ จากจิตใต้สำนึกเนาะ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆจะมีประโยชน์บ้างนะคะ กับ ใครสนใจในดีเทลทั้งหมด สามร้อยหกสิบห้า วันที่เขาเอ่อระบุย่อยออกมา เพื่อนๆก็ลองหาซื้อกันเองได้เลยเนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ